สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผม คลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วกับพี่น้องนะครับป้าทุกท่านครับ หลังจากที่เมื่อคืนนี้บอสบิ๊กเล้าก็โพสต์เดือดอยู่ไต้หวันครับพี่น้องนะครับ บางช่วงบางคำเราก็บอกว่า เห็นฉันเป็นคนตลกแต่ไม่ตลอดนะ ฉันสร้างฉันทำมาขนาดนี้ ฉันมีสมองพอ ฉันมองออกนะ แต่จะตัดก็ตัดได้เลย เพราะรู้สึกไม่ได้รับเกียรติปาดพี่น้องนะครับบอสบิ๊กก็โพสต์มาแบบนี้นะครับเมื่อคืนนี้ล่าสุดนะครับก็มีคำถามเยอะแยะมากมายกับพี่น้องนะครับ เพจดังต่างๆข่าวต่างๆนะครับ เอฟ ซี ก็สงสัยนะครับว่าเอ่ยถึงใครกับพี่น้องนะครับล่าสุดบอสโนตนี่เจอ เอฟ ซี นะครับเจอเพจดังต่างๆเนี่ยเข้าไปสอบถามเยอะมากครับพี่น้องนะครับอ่าบอสโนตล่าสุดเราก็ออกมาโพสต์แบบซี่นะครับพี่น้องนะครับอ่าเราก็โพสต์ว่าใครจะดีจะชั่วผมไม่รู้แต่น้องผมดีเสมอปาดสำหรับผมเรื่องไหนที่ผมไม่รู้ผมก็เรียนรู้จากน้องเรื่องไหนที่น้องไม่ถนัดผมก็สอนพวกเราต่างเคารพกันและกันฝ้าวมาในเด้อคิดฮอดแล้วปาดพี่น้องนะครับอ่าก็คือว่า มีคนไปถามแล้วล่ะพี่น้องนะครับแล้วก็บอสบิ๊กก็เข้ามาตอบใต้โพสต์บอกว่าคบคนให้ดูนานๆนะคะที่รักปาดพี่น้องนะครับนั่นแหละครับหลังจากที่มี เอฟ ซี นะครับสงสัยก็เข้าไปถามเรานะพี่น้องนะครับเยอะแยะมากมายนะครับเราก็โพสต์แล้วนะครับว่าเราเนี่ยบ่บ่ได้เป็นคู่กรณีกับพี่น้องนะครับเราบ่เกี่ยวของเด้อนะประมาณนี้ครับพี่น้องแล้วก็เราก็บ่รู้พร้อมว่าเมื่อคืนเนี่ยบอสบิ๊กโพสเนี่ยโพสถึงใครสื่อถึงใครไม่ทราบครับพี่น้องนะครับนั่นแหละครับหลายคนหลายท่านเห็นอ่าบอสโนตโพสแบบซี่ก็ถึกใจหลายครับพี่น้องนะครับอ่าบางคนก็บอกว่าโอ้ยนี่ล่ะเขาเอิ้นว่าคนฮักกันนะครับบางคนก็บอกว่าน่ารักจังนะครับอีกคนนึงก็บอกว่าบอสโนตน่าฮักกับบอสบิ๊กเสมอจ้านะครับอีกคนนึงก็บอกว่ารักทั้งสองจ้านะครับบางคนก็บอกว่าอย่าบินตามไปเด้อนะครับบินตามไปบ่ได้แล้วครับเพราะว่าบอสบิ๊กเนี่ยกลับมาแล้วครับพี่น้องอีกคนนึงก็บอกว่ารักรักทั้งสองคนนะครับส่วนคนนี้ก็บอกว่ารักคุณหมอรักบอสโนตรักบิ๊กจ้าปาดพี่น้องนะครับบางคนนี้ก็บอกว่ารออยู่อุดรเด้อนะครับอีกคนนึงก็บอกว่าอันนี้คือผู้ใหญ่เขาคบกันครับถูกต้องมากบอสมีอะไรดีไม่ดีสอนกันเรียนรู้ ซึ่งกันและกันตักเตือนห่วงใยเป็นมิตรที่ดีต่อกันนะครับแมนครับพี่น้องอีกคนนึงก็บอกว่าแบบนี้แหละเขาเรียกว่าคนรักพาพี่น้องเท่าที่ดูคอมเมนต์เนี่ยไปในทางเดียวกันนะครับก็คือบางคนก็บอกว่าเยี่ยมบางคนก็บอกว่ารักกันขอบคุณอะไรประมาณนี้แหละพี่น้องนะครับ เอฟ ซี บอสบิ๊กก็ไปขอบคุณบอสโนดว่าดีฝากดูแลบอสบิ๊กเนี่ยเด้อประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับนั่นแหละครับเรื่องนี้บอสโนดไม่เกี่ยวนะครับแล้วเราก็บ่รู้พร้อมว่าสื่อถึงใครนะครับอ๋อเลยข่าวสารมาบอกมาเล่าให้ฟังเด้อทุกท่านมีความเห็นแบบใดเรื่องนี้ฝากคอมเมนต์ได้นะครับกดติดตามช่องไว้เดี๋ยวจะมีข่าวสารมาอัปเดตเดี๋ยวมาฝากครับผมคลิปนี้ลาไปก่อนคลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีครับ